ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมมานำการเฉลยโจทย์พื้นฐานวิศวะนะครับในปีของตุลาคม สี่สิบสาม ข้อ สามสิบสอง นะครับ โจทย์บอกนะครับว่ามอเตอร์ขาออกนะครับ ก็คือตัวของ output นะครับโอเคทำงานเต็มที่ พัน วัตต์นะครับ ประสิทธิภาพมอเตอร์คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มอเตอร์ใช้เวลาเป็น สอง ชั่วโมงนะครับ จะเสียเงินเท่าไหร่ถ้า unit ละ สาม บาทนะครับ ค่าไฟนะครับ อันนี้ผมเขียนนะครับ ค่าไฟเกิดจากการที่เราเอาตัวของ unit นะครับ คูณกับ unit rate นะครับ ซึ่ง unit rate เนี่ยก็คือ สาม บาทนะครับ อ่า ก็จะเป็น สาม unit เนี่ยหาได้ยังไงนะครับ unit นะครับเกิดจากการที่เอากำลังในหน่วยกิโลวัตต์นะครับ คูณกับชั่วโมงนะครับ ซึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็น สอง นะครับ ก็คือ หก กิโลวัตต์นะครับ ไอ้กิโลวัตต์นี่ไม่ใช่ไม่ใช่หน่วยนะ อันนี้คือตัวที่ต้องเอามาแทนค่านะครับ จะหายังไงเอา พัน เลยไหมคำตอบคือไม่ครับ เพราะว่าเราต้องการ input นะครับ เราต้องการไอตัวกำลังนะครับ ตัว P เนี่ยของ input นะครับ ในหน่วยกิโลวัตต์นะครับ แล้วโจทย์บอกว่าเราใช้ พัน ไม่ได้ เพราะว่าประสิทธิภาพเนี่ยของมอเตอร์คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราสามารถเขียนสูตรประสิทธิภาพนะครับ ก็คือ P out นะครับ ส่วน P in นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะครับว่าตัวของ P in ของเราเนี่ยอ่าย้ายข้างนะครับ P in ก็คือ P out นะครับ ส่วนด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็คือ พัน หารด้วย ศูนย์จุดแปด ก็ผมกดเครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค ก็เอาตัวของ พัน นะครับ พัน หาร ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็แปลงเป็นกิโลวัตต์นะครับ ก็ใส่จุดมา สาม จุด หนึ่งจุดสองห้า นะครับ กิโลวัตต์ ก็เอามาแทนนะครับ ก็จะเป็นตัวของ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ คูณ หก นะครับ ก็จะได้นะครับ ได้ออกมาเท่ากับตัวของ เจ็ดจุดห้า บาทนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็สังเกตเห็นนะครับว่าอันนี้มันเป็นหน่วยตัวของกิโลวัตต์ใช่ไหม อันนี้มันเป็นหน่วยของตัว อืม มันเป็นหน่วยของตัว อ่า อันนี้เป็นกิโลวัตต์คูณ hour ซึ่งมันเป็น unit นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน่วยของตัวบาทต่อ unit นะครับ unit มันตัดกันตรงนี้มันตัดกันนะครับ ก็ตอบ choice ข้อที่ สาม ครับ เจ็ดจุดห้า บาทนะครับ โอเค ข้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าสงสัยก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ